BP CHANNEL ครับวันนี้ที่รอคอยของแฟนบอลไทยลีกนะฮะมาถึงแล้ววันนี้ศุกร์ที่ 15 นะครับสิงหาคมก็เป็นวันประเดิมสนามเป็นแมตช์เปิดสนามของฟุตบอลไทยลีกผมยอมรับว่าจำไม่ได้ทีนะว่าเขา BYD อะไรสักอย่างเนี่ยนะแต่ว่าเรียกไทยลีก1ไปแล้วกันง่ายๆลีกวันนะ คู่เปิดสนามวันนี้แน่นอนครับช่วงค่ำนะจะเป็นการเจอกันระหว่าง ราชันมังกรราชบุรี FC ซึ่งฤดูกาลที่แล้วโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเหลือเกินนะติดอันดับไปเล่นถ้วยเอเชียด้วยปีนี้เล่นเอเชีย2นะป่านนี้ก็คงรู้แล้วว่าจับหลากเจอกับใครบ้างนะครับก็จะเปิดบ้านนะรับการมาเยือนของทีมพลังกาญจน์ FC น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เลยนะครับของไทยลีก1นะครับก็จริงๆแล้วเกมนี้พลังการต้องเป็นเจ้าบ้านก่อนนะแต่ว่าเขาด้วยเหตุที่เขาใช้สนามกีปัวไปจัดบอลคิงคัพนะฮะก็เลยยังไม่พร้อมนะครับต้องบูรณะนะครับก็เลยขอไทยลีกแบบไปเยือนเขาก่อนนะครับแล้วก็แมตช์ที่ต้องเล่นย่าจะมาใช้สนามราชบุรีนี้เป็นรังเหย้าชั่วคราวไปประมาณเดือนนึงนะครับเกมนี้ถือเป็นดาร์บี้แมตช์ของภาคตะวันตกนะครับที่มาเจอกันพอดีเลยนะครับราชบุรีก็ต้องบอกว่าโอ้โหปีนี้ เงียบนะครับก็จริงนะแต่ว่าการเสริมทัพถูกจุดแน่นทุกจุดนะครับนักเตะกำลังสำคัญนะอย่างเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมก็ยังอยู่นะหรือว่ากันธนวัฒน์สิงห์ชื่อจิตถาวรก็ยังอยู่นะครับรวมไปถึงนู่นนะครับส้มเช้งโจทานเข็มดีนะเป็นตัวตึงในแนวรับทุกคนยังพร้อมรบเรามีนักเตะเนี่ยเชื่อขนมกินนะคุณฟุกนะธนวัฒน์นิติกาญจนาเนี่ยเป็นคนที่เลือกตัวนักเตะต่างชาติได้ดี มาค้าแข้งเมืองไทยนะปีนี้ก็รอดูว่าจะได้ของดีมาอีกหรือเปล่านะฮะราชบุรีมีมาตรฐานอยู่แล้วครับเจอกับพลังการซึ่งเป็นทีมที่มีข่าวช่วง pre-season มากที่สุดโดยเฉพาะการดึงเอาแอนดรอส ทาวเซนนะครับอดีต ปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยมาร่วมทีมนะฮะอายุเยอะก็จริงแต่เชื่อว่าประสบการณ์ของเขานี่สุดยอดเลยนะครับมาเล่นที่นี่ไม่ได้มาพักผ่อนแน่นอนนะเขาบอกแล้วมาเอาจริงนะครับแล้วก็ชอบที่จะมาอยู่ที่เมืองกาญจน์ด้วยเลยขอลดค่าเหนื่อยแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับก็จะเป็นสีสันใหม่ของไทยลีกเรานะครับในฤดูกาลนี้แต่ว่าส่วนประกอบองค์ประกอบอื่นของพลังการเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าฟุตบอลเนี่ยคือ อาจจะมีนักเตะเก่งๆหลายคนจริงแต่มันก็มีหลายทีมพิสูจน์ได้เห็นนะว่านักเตะเก่งเมื่อมารวมกันแล้วอาจจะเล่นไม่เรื่องก็เป็นได้นะครับแล้วก็เป็นปีแรกในไทยลีกด้วยนะครับก็หวังเช่นพลังการทำได้ดีโดยเฉพาะคุณหมอประวัตินะประธานสโมสรซึ่งเขาบอกแล้วว่า ยังไงก็ต้องซื้อตัวขนาดนี้ต้องตั้งเป้าไว้ top three นะครับแล้วก็3นัดแรกนี่ขอโทษนะขอจ่าฝูงด้วย9แต้มเต็มนะฮะเอาผมไม่มองว่าแกขี้โม้นะ ผมมองว่าระดับคนเป็นหมอเนี่ย ทำอะไรต้องมีเป้าหมายแล้วเป้าหมายแกเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างที่แกทำได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้แกชิงหน้าข่าว นะครับเรียกว่าชื่อของพลังการนี่โอ้ซัดเลยรอเชียร์ก็เยอะรอแช่งก็เยอะนะคุณหมอนะครับรอดูครับวันนี้เปิดสนามไทยลีกครับผม